เมื่อวานนี้ที่วัดอรุณราชวรารามบางกอกใหญ่นะคะ นักร้องดังเสกสรรสุขพิมายหรือว่าพี่เสกโลโซ ควงภรรยาสาวคุณกานต์ วิภากร แล้วก็ลูกสาวคนเล็กน้องลอนดอน มาทำบุญวันเกิดอายุครบ สี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศเนาะถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสามเณรนะคะ ทั้งอารามเลยรวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูปนะคะ แล้วก็ช่วงเที่ยงได้จัดโรงทานให้แฟนคลับที่มาร่วมงานด้วยมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งแบบนี้เลยค่ะ ให้กับชาวบ้านที่อยู่ละแวกแถวนั้นนะคะ คำอธิษฐานที่พี่เสกขอในปีนี้ก็คือสุขภาพเป็นหลักค่ะ เพราะเจ้าตัวกำลังเผชิญทั้งโรคซึมเศร้าและไบโพล่าด้วย รักษาด้วยการกินยานะคะ ซึ่งโรคดังกล่าวที่เป็นอยู่อาจไม่กระทบเรื่องงานร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ต แต่สำหรับคนที่รู้กันดีว่าโรคนี้นะคะ เป็นแล้วทรมานจริงๆค่ะ
เพราะว่าการเป็นไบโพล่านี่มันก็ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะฮะ
เออยังต้องทานยาก่อน
มีผลกับการ
กินยากินยา
ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ไหมคะต้องต้องกิน
กินยาครับต้องกินยา
แล้วมีผลเวลาโชว์เวลาอะไรแบบนี้ไหมคะพี่เสกอาการ
เออ
ก็ก็ต้องทำให้ได้นะครับ
อืม
นี่เป็นงานอันเดียวของเรา
ค่ะ
นะครับชีวิตเราก็มีอาชีพเล่นดนตรีก็ต้องทำให้คนสนุกให้ได้
แต่ยังอยู่ในสภาวะที่ดูแลตัวเองได้อยู่ควบคุมตัวเองได้
อืม
ได้อยู่ครับได้อยู่
นอกจากเรื่องสุขภาพแล้วของขวัญชิ้นใหญ่ที่พี่เสกภาวนาผ่านสื่อนะคะ อยากได้ที่สุดในชีวิตเลย ให้ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบคืนมาสักทีค่ะ ลูกทั้งสองคนถ้าดูอยู่น้องเสือน้องกวางนะคะ ช่วยกลับบ้านด้วย อยากเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ หลังที่เกิดปัญหาผิดใจกับคุณแม่จนไม่ได้เจอหน้าลูกๆเลย แปด เดือนแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งนักร้องดังก็ได้คุยผ่านไลน์กับลูกชายอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มีขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน กลายเป็นว่าตอนนี้พี่เสกฉายเดี่ยวหมดเลย ซึ่งก็ทำให้เหนื่อยหนักขึ้นกว่าเดิมแล้วค่ะ
จะตามลูกกลับมาให้เขาเพราะว่าการเขารักลูกมากผมก็รักลูกมากเหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าลูกดูอยู่ก็กลับบ้านเถอะนะลูกนะ
อืม
พ่อกับแม่รักแล้วก็คิดถึงลูก
ได้คุยกันบ้างไหมคะ
ตอนตอนนี้ยังติดต่อน้องเสือไม่ได้ใช่ไหมคะ
ติดต่อกันนะฮะทางไลน์
อ๋อ อ๋อยังพูดคุยอยู่เรื่อย
คือคุยกับพี่ครับคุยกับพี่เสก
คุยกันอยู่เรื่อยๆใช่ครับ
แต่ได้คุยกับพี่กัน
แต่คุยน้อยอ่ะ
คุยน้อยคุยน้อยเพราะว่าเขาจริงๆก็อยู่บ้านก็คุยกันน้อยอยู่แล้ว
ๆอืม
คืออยากบอกว่า ลูกอ่ะเข้าใจแม่ผิดแล้วก็ ถ้าเกิดยังไงอะให้มาคุยกัน หรือยังไงก็ได้แบบ มาคุยกันแบบพ่อแม่ลูก แม่ที่ไหนจะไปทำร้ายลูกไม่มีอ่ะยิ่งยิ่งแบบการนะ
อืม
ไม่มีทางอ่ะ
อืม
อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามก็คือภรรยาสาวคุณการนะคะ ขีดเส้นตายว่าถ้าเกิดสามีไม่สามารถทำให้ลูกๆกลับบ้านได้ภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ ขอหย่าอีกรอบหนึ่งพี่เสกก็บอกว่าผมไม่หย่าแล้วแหละเหนื่อย เพราะว่าถ้าหย่าเสร็จก็ต้องมาขอจดทะเบียนสมรสกันอีกรอบอีกนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศอีกนิดนึงค่ะในงาน เนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่พี่เสกยิ้มได้นะคะ เพราะว่าพี่น้องนักข่าวร้องเพลง Happy Birthday ให้ทุกสุขก็รายงานข่าวกันตลอดนะคะ